สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนรายการครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ก็อยากจะให้แฟนรายการได้เห็นถึงความคึกคักของสนามบินสุวรรณภูมิในวันนี้นะครับ ที่โอ้โหไฟล์บินที่ทั้งขาเข้าขาออกที่บินเข้าประเทศไทยนะครับ แบบว่าโอ้โหเรียกว่าลงแทบจะทุกนาทีเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถมาส่งเพื่อนๆนะครับ ที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะฮะ ตอนนี้ก็นี่ฮะขาเข้าขาออก เดี๋ยวจะพาไปดูขาออกนะครับ ขาออกจะอยู่ที่ชั้นสี่นะครับนี่ชั้นสี่เราไปดูนะครับ นี่เป็นผู้โดยสารขาเข้านะครับ นี่คือประตูสู่ขาทางเข้าและทางออกของประเทศไทยนะครับ ก็ไม่ได้มาสนามบินสุวรรณภูมิสักเกือบปีหนึ่งเหมือนกันเนี่ยนะครับ นี่ฮะ นี่เป็นขาออกนะครับ นี่คือผลงานของนายกทักษิณชินวัตรนะครับ ที่ได้สร้างสนามบินสุวรรณภูมิไว้ให้นะครับ ดูการท่องเที่ยวนี่เดือน สิบห้า ธันวาอีก สิบ วันก็คริสต์มาสนะครับ มาดูคึกคักขนาดไหนครับ โอ้โห นี่ขาออกนี่เป็นประตูเข้าที่เจ็ดนะครับ แต่ละประตูก็จะมีประตูสองนั่นจะเป็นทางภายในประเทศนะครับ ดูสิครับ ดูคนออกต่างประเทศ มีคนเที่ยวประเทศไทยดูสิครับ เนี่ย เศรษฐกิจไทยนะครับ อยู่ที่การท่องเที่ยวเลย ทุก transaction ที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย ก็จะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นการพานักท่องเที่ยวมานี่ก็เป็นรายได้ให้กับประเทศไทยนะครับ นี่เขาเตรียมจะออกบินนะครับ ตอนนี้สักเก้าโมง เที่ยวบินที่ผมเห็นนะครับ อ่า ที่เรียงกันออกจากนี่เลยนะ ตอนนี้ ตอนนี้ สิบโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ สิบโมงยี่สิบเอ็ดนาที เที่ยวบินที่จะออกจากเมืองไทยไปนะครับ จากสนามบินสุวรรณภูมินี้นะ ก็จะมีไปกวางโจว ไปขอนแก่น ไปภูเก็ต มีไปมาเก๊านะครับ สิบโมงสามสิบห้านี่การบินไทยบินไปเอ่อเซี่ยงไฮ้นะครับ บินไปเซี่ยงไฮ้ มีบินไปตราด กระบี่ ดานัง ไทเป ดักก้า คุนหมิง อุบล พนมเปญ นิวเดลี หาดใหญ่ โอ้โห เพียบ อ่า นี่ดูนักท่องเที่ยวนี่ฮะ พี่น้องมุสลิมที่จะเดินทางไปนะครับ โอ้โห มีเคาน์เตอร์เช็คอินตรงนี้ เราต้องมาดูนี่ ตรงนี้ก็จะมี Japan Airlines China Airlines Malaysia Airlines Air Canada เข้าตรงนี้ครับ ดูผู้คนที่จะเดินทางไปต่างประเทศดิฮะ เยอะมาก ประตูสู่ประเทศไทย สนามบินสุวรรณภูมิ ด้านบนก็จะมี ผมเพิ่งเห็นนะ ผมเพิ่งสังเกตนะครับ ด้านบนก็จะมี Observation Deck ก็คือมีจุดบริเวณที่สามารถดูเครื่องบินได้นะครับ อันนี้เป็นจุดใหม่นะ เขาเรียกว่าชั้นหกครับ บริเวณดูเครื่องบิน บริเวณดูเครื่องบินนะครับ โอ้โห ทัวร์ ทัวร์ประเทศไทย นี่ฮะ เห็นว่าต้องมีการขยายสนามบินเพิ่มขึ้น โอ้โห ดูแถว อันนี้ไปไหนเนี่ย ดูแถวต่อยาวเหยียดเลยครับ อันนี้น่าจะเป็น มาสนามบินนี้ก็ เวลาเรามาสนามบินสุวรรณภูมินี้เราก็คิดถึงนายกทักษิณนะครับ ตอนนั้นนายกทักษิณถูกถูกรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองห้าสี่เก้า ก่อนสนามบินเปิดไม่กี่วันครับ แล้วตอนนั้นก็มีการปล่อยข่าวนะว่าสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย โอ้โห รันเวย์เสียบ้างอะไรบ้าง เต็มไปหมดเลยครับ คนที่ออกมาปล่อยข่าวก็ตายไปละ ตรงนี้ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นประตูแปดนะ จุดนี้เป็นประตูแปดนะครับ โอ้โห อันนี้ก็จะมี อี วา แอร์ อี วา แอร์ เป็นของไต้หวันนะครับ แล้วก็จะมีคาเทแปซิฟิก อันนี้เป็นของฮ่องกง อังกฤษ อยู่คิวยาวมากเลย โอ้โห อ่ะ อ่า อ่ะ แล้วไป ไปไหนกันนะ
ไป
สวัสดี
ไปเข้าไปกระเป๋า
ไปเช็คอิน โอ้ เดี๋ยวไปเดินดูก่อน โอ้โห ดูดิครับ คนเดินทาง อันนี้แบบมี self อันนี้ผมก็ทำไม่เป็นนะ self service check in นี่ไม่เคยทำเหมือนกัน self service check in ครับ ผมก็ไม่ได้เดินทางต่างประเทศนี่กี่ปีแล้วอ่ะ จำไม่ได้เหมือนกัน สองสามปีแล้วครับ โอ้หกปี ต้องมีหกปีละ ไปเมืองนอกครั้งสุดท้ายก็น่าจะไปสิงคโปร์ บริเวณดูเครื่องบิน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูหน่อยก็ได้ครับ นี่ อีวาแอร์ นี่แอร์โฮสเตสอีวาแอร์มาแล้วครับ โอ้ นี่มียักษ์ตนใหญ่อยู่ตรงนี้ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะ เป็นจุดถ่ายรูปครับ Air France สายการบินฝรั่งเศส สนามบินขาออกภายในประเทศ ผู้โดยสารขาออกต่างประเทศครับ ระหว่างประเทศ International Departure ในประเทศอยู่ทางนี้ มี เซเว่น อีเลฟเว่น เดี๋ยวผมลองดูนะ นิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูว่า บริเวณดูเครื่องบิน นี่จะเป็นบริเวณที่บอกเขาว่าดูเครื่องบิน อ่า observation deck ลองเข้าไปดูกันนะครับ นี่ครับ บริเวณดูเครื่องบินนะ ใครไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศก็เข้ามาดูได้นะครับ สนามบินสุวรรณภูมิเป็นของคนไทยทุกคนครับ มาเที่ยวได้ นี่ นี่ดูดิครับ ดูความยิ่งใหญ่ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับ นักท่องเที่ยวปีหนึ่งอ่ะ ที่เขาบอก สามสิบ ล้านคนเนี่ย ที่ทอทอให้ตัวเลขมานี่ของจริงนะครับแฟนรายการ นี่ครับ ดูคนกำลังจะกลับเนี่ย นี่ผลงานของรัฐบาลทักษิณชินวัตรนะครับ นี่ครับ โอ้โห ผมก็ต้องเอารถไปจอด ไปจอดที่อาคารจอดรถแล้วก็เดินข้ามมาก็โอเคนะครับ ขึ้นมาบริเวณที่ เขาเรียกว่าบริเวณดูเครื่องบินนะ ผมก็ไม่เคยมานะครับ นี่ครั้งแรกเลย นี่เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกอ่ะ นี่ บริเวณดูเครื่องบิน เพื่อนๆเขาก็ไปคุยกัน นี่ครับบริเวณดูเครื่องบินอ่ะ ลองขึ้นไปดู ไม่เคยมาเหมือนกัน บริเวณดูเครื่องบิน ก็ค่อยๆเดินไปครับ อันนี้เป็นขาออก ขาออกที่ขึ้นมาอยู่นู้น ภายในประเทศอยู่ทางนู้นครับ ให้เป็นรายการได้ดูนะ เผื่อมาเที่ยว เผื่อมาเที่ยวสนามบินสุวรรณภูมิ การมาเที่ยวนี้จริงๆเราก็ ไม่ได้ไป คือจริงๆไม่ได้ไปเมืองนอกนะ ไม่เดินทางมาต่างประเทศก็มาเที่ยวได้นะครับ ผมคิดว่าเป็นที่ทัศนศึกษา เรานั่งรถไฟ Airport Rail Link มาก็ได้ นี่ครับ นี่ฮะ มีที่นั่งนะ ไปรายการดูนี่ครับ อ่ะ ก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตาม ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ สวัสดีครับ